สวัสดีทุกคน วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ หลังจากเมื่อวานนี้ผมไปวิ่งยาว หนึ่งมินิ ใช้เวลาไป แปดสิบ นาที วิ่งด้วยเพจ เจ็ดจุดสอง ยาวเลยไม่ได้หยุดเลย สักแอะเดียว เพราะว่าวิ่งทดสอบเส้นทาง งานวิ่งกับ pacer แปดสิบ นาที ก็เลยเกาะกลุ่มไปกับ pacer ก็ทำให้ฝึกความทนทานไปอีกแบบหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้กะจะมาวิ่งสัก สิบ โล วิ่งแบบ walk break โลสองโลแล้วก็พัก วิ่งก็ใช้ความเร็วพอสมควรให้พอได้หอบเล็กน้อย แต่หายใจทัน ก็ใช้ความเร็วมากกว่า easy นิดนึง แต่ก็ยังหายใจทัน ไม่เหนื่อยมากเกินไป สักโลสองโล ก็หยุดพักให้หายเหนื่อยครั้งหนึ่ง ก็เป้าหมายวันนี้ก็กะไว้สักว่าจะวิ่งให้ได้สักสิบโล แต่ว่าสถานการณ์ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ มาสายละ เจ็ดโมงกว่า เจ็ดโมงครึ่งกว่าจะได้ออกจากบ้าน แดด ตอนออกมาแดดก็ร่ม พอจะวิ่งแดดก็ร้อน แดดร้อนเสร็จ ใส่นาฬิกากามิน ได้โลสองโล แบตหมดอีก ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็น Amazfit ใช้ Amazfit ก็ แล้วก็เลือกวิ่ง แต่เฉพาะร่มเหลือครึ่งเดียว ที่ยังพอมีร่ม ก็ไปกลับก็ได้ประมาณโลนึง ก็วิ่งด้วย Amazfit ได้อีก หกกิโล รวมๆแล้วก็ได้น่าจะได้สัก เจ็ดแปดโลวันนี้ถึงจะไม่ได้สิบโลก็พอได้เหงื่อ พอได้ประสิทธิภาพในการฝึกวิ่ง พอสมควร ก็ขอฝากไว้ครับ เราต้องเปลี่ยนรูปแบบการฝึกหลายๆแบบ ฝึกความทนทาน ด้วยการวิ่ง easy แบบยาวๆไป แล้วก็สลับมาเปลี่ยนแบบวิ่งเร็ว วิ่งเร็วแล้วพัก คล้ายๆ interval ครับ แต่ว่ามันจะมันจะนานหน่อย แต่ว่าเราไม่ต้องกดหมดแม็กเท่าไหร่ เราก็ วิ่งแค่ พอได้ ยังหายใจทัน แต่ใช้ความเร็วนิดนึง แต่เราหายใจทัน พอเหนื่อยสักโลสองโลเหนื่อยแล้วเราก็พักให้หายเหนื่อยสัก เดินสักร้อยร้อยสองร้อยเมตรก็หายเหนื่อย ก็มาวิ่งต่อ ก็จะทำให้เราพัฒนา ความเร็ว พัฒนาความอดทน ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาได้ ฝากไว้ครับ